ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมพามาอัปเดตหน้างานนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเราทำคันล้อมนะครับรอบที่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแต่งหลังคันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีมุม ทางโคกทางนี้นะครับ เรายังทำไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า มันติดในเรื่องของ เพิงจอดรถกับกระต๊อบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขยับออกนะฮะแต่ว่าเรายังใช้นอนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยัง เว้นไว้ก่อนนะยังไม่ทำนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราเริ่มทำสันขอบบ่อนะครับ ประมาณสัก50 เซน1 เมตรประมาณนี้นะครับ สันไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นแค่ ขอบบ่อเล็กๆนะครับ น้ำตรงนี้นะครับค่อนข้างใสมากนะครับ ตอนแรกนะครับ มันจะเป็นน้ำสีฟ้าเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ดูดน้ำในบ่อนี้นะครับ ขึ้นมาอาบนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ เป็นน้ำฝนแล้วก็เป็นน้ำที่ซึมจากชั้นล่างขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่น้ำ จากคลองส่งหรืออะไรนะครับ ที่ผ่านอะไรมานะครับ นี่เป็นน้ำธรรมชาติล้วนๆนะครับ พอมันตกตะกอนแล้วมันจะเป็นสีฟ้านะครับ ค่อนข้างใสมากนะครับ แล้วก็สะอาดด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หลังคันนะครับ ที่เราทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู เกือบทุกมุมนะครับ เอาไว้ให้หลาย ๆ ท่านพิจารณานะครับ ว่าถ้าท่านจะทำคันล้อมแล้วเนี่ย ทำแบบนี้แบบนี้แล้วที่จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมกันดูนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปชมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ลองไปชมกันเลยนะครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find the peace in me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself again. It's always a phase, I wanted to stay. No, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself. I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself. I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
So purely, I'm pushing myself to the edge, not letting go away. Been testing myself at the worst, I've been pushing my mind to the most. I've been loving the people around me, but I'm so paranoid, yeah.
Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain.
ครับผมเป็นไงกันบ้างครับคันล้อมนะครับที่เพิ่งเสร็จไปนะครับ ก็อันนี้คนขับก็กำลังนะครับทำสันขอบบ่อนะครับ ซึ่งบ่อตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า มันมีอยู่แล้วนะครับ มันมีบ่อแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนมาขุดนะครับ เก่าเองมีรถเจ้าอื่นนะเขามาขุดไว้อยู่แล้วนะครับ เป็นรูป อาจจะคล้ายๆเลข8หรือคล้ายๆกับ รูปน้ำเต้านะครับ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเก่าที่เขามาทำเนี่ยเขาไม่ได้ทำสันขอบบ่อไว้นะครับ พอมันไม่มีสันขอบบ่อพอเวลาน้ำเต็มบ่อเนี่ย มันก็ล้นนะครับพอมันล้นเนี่ย มันก็จะ เข้าไปในที่เรานะครับ ตรงที่เราโล่งๆพวกนี้น้ำมันก็จะออกจากบ่อแล้วก็ลงไปในที่เรานะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ถ้าให้ดีมันก็ต้อง มีคันขอบบ่อนะครับ พอน้ำเต็มบ่อเนี่ย หรือว่าขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีขอบบ่อเล็กๆเนี่ยนะครับ คอยกันไม่ให้น้ำออกมาจากบ่อได้นะครับ ซึ่งก็จะได้มาตรฐานกว่านะครับ แล้วก็บ่อเขาเนี่ยเป็นรูปคล้ายๆเลข8นะครับ แล้วก็ เห็นเขาบอกว่าน่าจะลึกประมาณ3เมตรนะครับ3เมตร แต่ว่ามันไม่ได้ลูกใหญ่อะไรมากมายนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ แล้วก็ที่แปลงนี้ก็คือน้ำมันมีตลอดนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นบ่อขนาด1ไร่2ไร่อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เลยไม่ได้จำเป็น นะครับ ที่จะต้องใช้บ่อขนาดใหญ่อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้ด้วยมันก็จะมีแหล่งน้ำนะครับ ธรรมชาตินะครับ จากพื้นดินนะครับ ลงมานะครับ เดี๋ยวมุมตรงนี้นะครับที่ว่าเป็นรอยร่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาท่อมาฝังนะครับ ฝังท่อนะครับ ให้บ่อน้ำกับร่องคันล้อมเรานะครับ เชื่อมติดกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูยังไม่ เยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมกะจะปล่อยเป็นคลิปที่แบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะห่างหายกันไปนานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่นครนายกนะ ผมยังไม่ได้กลับไปถ่ายคันรุ่น5นะครับ เพราะว่าผมมานอนที่นี่นะครับ เราก็เลย ยังไม่เดี๋ยวเราจะไม่มีคลิปอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมก็เลย คุยกับคนขับนะคนขับก็เลยบอกว่าก็ให้ถ่ายเนี่ยตอนทำบ่อนะครับเพราะก็น่าจะมีหลายๆคนอยากเห็นขอบบ่อนะครับแต่ก็คือมันก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เอาเป็นว่าให้ดูครึ่งหนึ่งนะครับที่เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะครับคลิปหน้าเนี่ยก็จะเห็นขอบบ่อที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็โคกนะโคกเราเนี่ยมันก็ยังเสร็จไม่เรียบร้อยดีนะครับมุมนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องขยับกระต๊อบออกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มุมตรงนี้เราก็ยังเคลียร์ กองดินไม่เรียบร้อยนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องทำให้มันสูงนะครับระดับเดียวกับคันล้อมนะครับ ก็อาจจะสูงขึ้นมาประมาณศอกหนึ่งนะครับประมาณ50เซนนะครับประมาณนั้นนะครับ พอมีขอบบ่อหน่อยนะครับบ่อมันก็จะดูคมขึ้นมาเลยนะครับ ดูคมดูเหลี่ยมขึ้นมานะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับที่แปลงนี้นะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะมีหลายๆท่านชอบนะครับเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ตอนนี้กำลังมีคนต้องการที่จะทำมากนะครับก็คือมีที่นะครับแล้วก็อยากจะปลูกพืชเกษตรพืชเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าไหนจะต้องเสียภาษีที่ดินนะครับเพราะว่าเท่าที่ผม ฟังมาก็คือถ้าเรามีที่นะครับแล้วเราไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับเราจะต้องเสียภาษีที่ดินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำประโยชน์นะเราเอามาปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องเสียภาษีตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ หลายๆท่านก็กำลังจะหาวิธี หลีกหนีภาษีนะครับโดยการ ใช้ที่ของเรานะครับปลูกป่าปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ หลายๆท่านก็กำลังวางโครงการกันไว้อยู่นะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับมีที่นะครับแล้วก็อยากจะทำคันล้อมแบบนี้นะครับแล้วก็มีโคกมีบ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ติดต่อทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครเข้ามาได้นะครับ ดินมันค่อนข้างเละนะครับเพราะว่า มันที่ตรงนี้นะครับมันเตี้ยนะครับมันเตี้ยทีนี้พอช่วงที่ฝนตกเนี่ยน้ำมันขังนะครับดินมันก็เลยไม่แห้งสักทีนะฮะเวลาเราแต่งดินแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอนั่นแล้วมันก็จะคอยแบบโดนนิดโดนหน่อยมันก็ไปแล้วนะครับเพราะดินมันอ่อนนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันให้ชมอีกทีนะครับ ว่าถ้าเราทำสันขอบบ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งโคกนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในตอนที่ผมจะต้องกดเสาเข็มนะครับเพราะเดี๋ยวแปลงนี้มันเหลือกดเสาเข็มอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องเอากล้องมายิงระดับนะครับเพราะเวลาเรากดเสาเข็มเนี่ยเราจะต้องกดให้เสาเข็มเนี่ยสูงเท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าเรากดให้มันกดยังไงก็ได้เอาสายตาเล็งเอานะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะนั้นแล้วเราต้องใช้กล้องยิงระดับนะครับ ไม่งั้นแล้วถ้าเราไม่มีกล้องยิงระดับเนี่ย สายตาเล็งเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นแบบลูกคลื่นนะฮะลูกคลื่นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม่สวยนะครับไม่เรียบร้อยนะครับเพราะนั้นเราต้องใช้กล้องยิงนะครับให้เสาเข็มเนี่ย ปักลงไปแล้วสูงขึ้นมาเนี่ยระดับเดียวกันนะครับทั้งแปลงนะครับ โอเคครับก็ ฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ได้ดูกันเต็มๆนะครับก็เดี๋ยวผมต้องไปดูรถนะครับที่ นครปฐมต่อนะครับกับคันรุ่น5นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้ได้ชมกันอีกทีนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger.
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pit on my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger. What can I do to make you stay a little longer? You're making me stronger, making me stronger.